เรากลับมากันใน map ปลดล็อกดาบสุดเท่นะครับกับ Anime Hero Simulator นะครับ จากครั้งที่แล้วที่ผมซื้อดาบนี้ไปนะฮะผมเพิ่งมาสังเกตเห็นว่าดาบนี้ทำไมถึงชื่อว่าโลคุหรือโลคูนะครับคือดูตรงนี้ครับเหมือนเสื้อไหมฮะ แล้วก็ผมของซุปเปอร์ไซย่านะครับ ผมเพิ่งเห็น มันก็เลยกลายเป็นดาบโลคูหรือโลคุนะครับคือ map นี้เป็น map Anime นะครับแต่ว่าชื่อเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปอย่างเช่นอันนี้ ทันโจ้นะฮะนี่คือทันโจ้แล้วก็เพื่อนๆนะฮะเต็มไปหมดเลยชื่ออาจจะไม่เหมือนเดิม ไหนๆเราก็มาเล่นแบบนี้แล้วนะฮะมันเหลืออีกแค่2โซนนะครับ ดูโซนตรงนี้ เหลืออีกแค่2โซน game pass ผมไม่ได้ซื้อเลยครั้งที่แล้วซื้อแค่ดาบแล้วก็ ใส่ดาบ2มือแค่นั้นอย่างอื่นไม่ได้ซื้อเลย ดาบใหม่มีมาไหมไม่มีส่วนผู้ช่วยที่ผมซื้อไปคืออันนี้นะครับจับแต่น่าจะตกรุ่นไปแล้วเพราะว่าโซนใหม่คือพลังสูงกว่าแล้วนะฮะผมไม่ได้ใส่ลืม ผู้ช่วย ใส่อันที่ดีสุดมาตอนนี้ มีโลคุนะฮะโลคูนะครับ โทโดโร่แล้วก็ฟรีเซอร์นะฮะ เป็นผู้ช่วยเอ้า ผมหายไปไหน อันนี้คือใส่ผู้ช่วยได้เพิ่มกี่คนอ่ะ700 Robux น่าจะ3คนมั้งตามรูป มา แล้วก็เพิ่มโชคธรรมดาก่อน แล้วก็เพิ่มโชค super luck 499เอ้ย400เปิดได้3อัน800เวลามาเล่นก็คือไม่ต้องซื้ออย่างนี้นะครับนี่คือซื้อให้ดูแล้วว่าเปิดแล้วไม่เป็นยังไง ดูซิอันหายากจะมาไหม โอ้โหมาครบเลยมาทุกเรื่องเลย <laughs> ลัฟฟี่เมื่อกี้ชื่ออะไรนาริสเหรอ นาริสนะฮะสองอันนี้ยังไม่มาเปิดต่อ auto ไปนาริสครับนาริสนาริโตะ ทันโจทันโจโอ้ ลอน <laughs> ลอน ลอนก็มา ไม่ไปตามหาพ่อเลยเหรอลอนโอ้ ลอนหายากสุดครับแล้วอันนี้อะไรอ่ะ สีเหลืองอันนี้คืออะไร ลัฟฟี่มาหมดเลย อ๋อนี่ไง เลคุ โอเคครับอุ้ยร้อนเก่งอยู่นะ คูณ450 450เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้ใช้ได้ ได้รอนมา2คน ลองไปรวมเป็น shiny ดูตู้ shiny ตรงนี้ ครับเป็น shiny ใช้ อ้าวอาวุธเหรอ แล้วผู้ช่วยครับได้ไหมเป็น shiny ต้องใช้กี่อันน่ะ อ๋อใช้แท่งอันนี้ครับคืออะไรเนี่ย เอามาจากไหนโอ้ damage 25,000เลยนะ เพิ่มเยอะอยู่ ถ้าใช้ดาบอันนี้ล่ะ อันนี้ ใช้อันนี้6อันเอ้ย15อัน material เก็บจากไหนครับ มี material ด้วยแล้วผู้ช่วยคือ craft ไม่ได้ใช่ไหมรวมไม่ได้ แค่ไหนแค่นั้น โอเคครับ อ่ะ ไปโซนสูงสุดก่อนผมว่าดาบที่ดีๆเนี่ยน่าจะ drop จากบอส Tail Blade Tail Blade อันนี้ใช่หรือเปล่า ใช่อุ้ย2ดาวด้วย2ดาวแต่ว่าแค่ 15,000 เองฮะ น่าจะ drop จากบอสนะผมว่าโซนต่อไป250ล้าน โอเค ฟาร์มเงิน ก็นานอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย1%อ๋อ ได้มาจากตรงนี้ spin Legendary Shard มีโอกาสที่จะ drop ของพวกนี้ แล้วก็มีอันนี้ด้วย อีกสักรอบได้ไหม เผื่อไม่แน่ออก 2 อันนี้ ไม่รู้ใคร 1% กับ 0.9% 0.6% เลยไปเลยเลยไปเลยไปอีกเลยไปอีกเลยไปอีก โอ้โห 29% Common Shard มันคาใจ มีอาวุธตรงนี้ด้วยฮะ 2.4% ขอเป็นผู้ช่วยหรืออาวุธก็ได้ โอ้ไม่น่าจะได้ ได้อันนี้ ได้อันนี้ Uncommon Shard ผู้ช่วย ผู้ช่วย เบรกเบรกเบรกไม่เบรก โอ้โห เฮ้ย พอแล้ว ได้ boost โอ้โอเค ไม่เอาละ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่ชุดแบบนี้ ไปพักร้อนใช่ไหมชุดนี้ ชุดเหมือนมาเล่นสงกรานต์ เหมือนแวะมาบ้านเรา มาทุกเรื่องเลยนะฮะ โอเค อีกนิดนึงล้านหนึ่ง เลือดเยอะอยู่ 30 ล้าน เหมือนจะฟาร์มยากครับเงิน มันเป็นอย่างนี้ทุก map เลยนะ คือโซนแรกๆเนี่ยจะผ่านง่าย Shadow Blade Shadow Blade ปกตินะครับ โซนแรกๆจะผ่านง่าย พอมาโซนหลังๆเนี่ยจะฟาร์มนาน จะเริ่มอืด ตู้ Robux 229 ฮะ จริงๆมาเปิดอันนี้ดีกว่านะเมื่อกี้ ไม่น่าไปหมุนเลย ลองดูหน่อย อันหนึ่ง 229อือฮึ โอ้โหตัวนี้ผมชอบ อันนี้เขาเรียกว่าลาเว่นนะฮะ โอ้ทำไม 48% เท่าไหร่ พลัง 195 เอง โอ้เปิดตู้นี้ 800,000 เลยเหรอ โอเคครับ อ๋อวีกาย บาคาโลก็มา โอ้ มาแล้วเลกุ นี่ ชุดไปเที่ยวก็มี โอ้ยได้มาแล้ววิกาย 1% วิกาย 1% วิกายคูณ 310แล้วก็เลคุนะฮะ รวมพลังกับรอน ไป สู้ต่อ ผมยังไม่ได้อันนี้เลยอ่ะ มันต้องทำ quest มันค่อนข้างนาน ขี้เกียจ อู้อันใหม่ครับ46 46,000ครับ1ดาว คืออันไหน คืออันไหนเอ่ย นี่ได้มาแล้ว เหลือ3อันนี้ อ่ะ อันนี้แล้วกัน เหลืออีก2โซน ไม่งั้นเดี๋ยววันนี้ไม่ผ่าน มันนานเกินไป โอเค324 ล้าน โซนต่อไป ลุยกันต่อ Ant Kingdom 210 ล้าน เหลืออีก1โซน Ant Kingdom คืออะไร เอ๊ะ ลอน อ๋อ อาณาจักรมดอ่าฮะลีโอลอน คิโลก็มา คิวก็มา คิโล อ๋อ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์หายากสุดฮะ นี่ โจ๊กเกอร์ลีโอ แล้วก็ลอน เอ๊ะ แต่ลอนอันนี้ไม่ติดเหรอ ลอนอันนี้ไม่ติดฮะ คิวก็ไม่ติดนะครับ โอเค สู้กับมด อือฮึได้เป็นไม้กระทา Smoke Staff อ๋อ อันนี้ของท่านผู้เฒ่านี่ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ โอ้โห 85,000 85,000โอ้โห เฮ้ย ตีไม่โดน โอ้ โซ่ของคูลาบิก้าครับ โอ้ อย่างเท่อันนี้ เท่าไหร่ 35,000 เอง พลังไม่สูง โอเค อันนี้จะมด เอาหมวก <laughs> หมวกลอย โอเค โอ้ย75 ล้าน เลือดอย่างเยอะ <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกัน สู้กับลูกน้องก่อน ประตูวาร์ปอยู่นู้นฮะ อีกโซนหนึ่งเท่าไหร่ ต้องฟาร์มเงินอีกไหมเนี่ย โซนต่อ โอ้โห3 billion Walled City กำแพง ไททันเหรอ อ่ะ ไปโซนต่อไป ไม่อย่างนั้นไม่ได้ไปวันนี้ มันฟาร์มยาก ไม่ยากหรอก มันต้องใช้เวลานะฮะ 3.5 ใช่ไหม เราได้ 3.3 ซื้ออันนี้อีกอันหนึ่ง โซนสุดท้าย น่าจะไททันนะครับ น่าจะใช่ Walled City โอเค วาร์ปมาที่กำแพงไททันจริงด้วย โอ้โห ตู้นี้ใช้เท่าไหร่นะ 50 ล้าน เปิดมาสิ อาร์ม มิชะ ซาชานะฮะ ซาช อาร์ม ไอเลน อ่าฮะ ลาวิ <laughs> ใครหายากสุด ลาวิโอได้หมดแล้วนี่ ลาวินะฮะ แล้วก็ออโจ๊กเกอร์ก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็มีไอเลนอ๋อไอเลนไม่ได้ครับ มีอาร์ม ปนๆกันไป Elite Giant ไททัน มาดูอาวุธโซนนี้จะเป็นอะไรฮะ Rock Blade Rock Blade ก็ยังสู้อันนี้ไม่ได้ หมดแล้วนะครับ ครบทุกโซน เหลือแต่อาวุธ Frost Defender 120,000ครับ 120,000เป็นอันนี้เท่าไหร่ในโซนนี้ ก็ยังไม่ถือว่าดีมากนะฮะ ยังไม่ดีกว่านี้ แต่120,000เลยนะครับ โอ้โห เท่มากดู แป๊บหนึ่ง นี่โหดาบสวย ทำดาบสวยมาก โอ้โห อย่างเท่อุ้ย2 ดาวครับอันนี้ 340,000โอ้โห 340,000โอ้โห ดูสิ damage เป็นไง อันเท่าไหร่อันนี้ ลำดับไหน ถัดมาเลยครับ โอเคโหยสู้ง่ายขึ้น ดาบไม่ drop เลยฮะ ดาบที่หายากๆนะครับ drop แต่อันเดิมตอนนี้ ก็ได้มาประมาณนี้นะฮะ ปลดล็อกทุกโซนแล้ว โอเคครับ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ